ขายบ้านค่ะ ขายบ้าน สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ แปลงนี้นะคะ ขายแบบด่วนเลยนะคะ เป็นแปลงที่แบบ อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ เพื่อนบ้านเยอะมากนะคะ แล้วก็ใกล้ชายหาดเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเอง วันนี้นะคะขอแนะนำบ้านพร้อมที่ดินทำเลดี เดินทางสะดวกนะคะ เป็นส่วนตัวด้วย ใกล้ทะเลบางเกตเพียงแค่ สอง กิโลเมตร และห่างจากหาดชะอำเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวบ้านเป็นลักษณะบ้านปูนนะคะ สภาพดี มีพื้นที่ใช้สอยครบครันเลยค่ะ มีทั้ง สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ห้องโถง ห้องโถงนี้มีทั้งโถงกลางบ้านและโถงหน้าห้องน้ำด้วยนะคะ ออกแบบแบบลงตัวมาก เหมาะสำหรับผู้อยู่อาศัยหรือว่าทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ดีนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สอง ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบสามจุดสอง ตารางวานะคะ พื้นที่เยอะมาก เหมาะสำหรับทำสวน ทำกิจการ หรือขยายต่อในอนาคตได้สบายๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทำเลทองมาก ใกล้แหล่งของกิน และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ปั๊มน้ำมันเพียงแค่ สองร้อย เมตร ใกล้ ซี เจ และใกล้ เซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้ตลาดนัดเพียงแค่ สองร้อย เมตรเองนะคะ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองชะอำเพื่อนบ้านเยอะ บรรยากาศอบอุ่น ไม่เปลี่ยวด้วยนะคะ ขายไร่ละ สามล้านห้าแสน บาท ก็จะเป็นบ้านที่ เพิ่งสร้างใหม่นะคะ สร้างได้ยังไม่ถึง ห้า ปีหรอกค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านหนองตะพดนะคะ หนองตะพดลอง search ดูใน Google ได้นะคะ หมู่บ้านหนองตะพด อยู่ตรงปากทางเข้าตรงใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันเลยค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขาให้ดูด้วย ใกล้ทะเลด้วยนะคะ จริงๆแล้วเดินออกกำลังกายไปที่ชายหาดบางเกตได้เลยนะคะเนี่ย สอง กิโล เพราะปกติแล้วก็เป็นทางที่ มีช่องให้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ สำหรับไปชายหาด แต่ตอนนี้เขาปรับสภาพถนนนะคะ ถนนที่เราเห็นเนี่ย เขากำลังปรับเป็นสี่เลนนะคะ สำหรับที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ถ้าอยากแอด ไอ ดี ไลน์ เปิ้ลนะคะ ที่ เอ่อ พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศอยากแอด ไอ ดี ไลน์ เปิ้ลนะคะ เข้าไปที่แถบชุมชนนะคะ เปิ้ลจะโพสต์ อ่า คิว อาร์ Code ของ ไลน์ เอาไว้นะคะ เข้าไปสแกนได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจมาติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ แปด แปด เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้เปิ้ลก็ล่ำลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ